สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อเบื้องบนอยากสื่ออะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค เรามาเริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย อ่ะ เดี๋ยวก่อนเช็คพลังงานเฟิร์สขอเปิดเป็นลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง เลขที่เกี่ยวข้อง แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ใบแรกค่ะ เลขห้า แล้วก็ราศีกรกฎเลขสี่ เลขสี่มาอีกแล้ว แล้วก็เลขหก แล้วก็เลขเจ็ดค่ะ แล้วก็ราศีกัน แล้วก็ อุ๊ย free choice ค่ะ ราศีไหนก็ได้ เลขไหนก็ได้ วันเกิดไหนก็ได้ เลขแปด อุ๊ย วันนี้รอบ รอบนี้เลขมาเยอะมาก แล้วก็ราศีเมษนะคะ แล้วก็ time time of life อุ๊ย ใบนี้เขาบอกว่า เอ่อ you reflect the world the world reflect you สิ่งใดที่คุณแบบทำทุกอย่าง อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรก็ตามที่คุณกระทำอะ มันจะสะท้อนกลับมาหาคุณนะคะ ประมาณนี้ มา เริ่มเช็คพลังงานกันก่อนเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เฟิร์สจะใช้เป็น ใช้เป็นไพ่ เดี๋ยวนะ นึกชื่อก่อน มิสกิ โอเค มิสกิ ขอเช็คพลังงานทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หน่อยค่ะใบแรกนะคะ เดท เดทมาบ่อยมากช่วงนี้ เหมือนกำลังเจอการเปลี่ยนแปลงกันอยู่หรือเปล่า อืม นะคะ อาจจะเป็นช่วงของการล้างกระดาน แบบล้างแบบวิถีเก่าๆต่างๆ ทุกสิ่ง everything การจบกับทุกสิ่ง อืม จบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ เฟิร์สรู้สึกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมาก มันคือนิมิตหมายอันดีของ ของตัวคุณเลยนะคะ ว้าว หนึ่งถ้วย เห็นไหม คือแน่นอนว่าช่วงนี้หลายๆคนอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้ใจฟู รู้สึกว่าแบบเหมือนได้รับการเติมเต็มก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์จิตใจมันแบบดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น เบิกบานใจมากขึ้น fulfill อะไรอย่างเงี้ย ว้าว สิบถ้วย ที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรเกิน ไม่มีอะไรจะมาต้านได้แล้ว ณ จุดจุดนี้ ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ใน ใน ในแบบ ในช่วงของการตัดสินใจหรือในช่วงของการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ขอให้มั่นใจเชื่อใจได้เลยนะว่าต่อจากนี้ไปอ่ะมันจะมีแต่ความสุข มันจะมีแต่ความอบอุ่น มันจะมีแต่ความเบิกบานใจ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรเข้ามา ตัวคุณก็แบบเหมือนเข้าใจแล้วอ่ะ เออ เพราะว่ามันเหมือนได้เคยได้เจอเรื่องราวที่มันหนักๆมาแล้ว อาจจะเป็นคนที่แบบเข้าใจโลกแล้วก็ได้ เข้าใจแบบทุกสิ่งทุกอย่างแบบบนโลกใบนี้แล้วก็ได้นะคะ เวลาที่เราเข้าใจอ่ะ เฟิร์สรู้สึกว่าเราจะมีความสุขได้มากขึ้น เป็นอิสระมากขึ้นนะคะ แล้วก็ The Hangman นะคะ เอ่อ เป็นช่วงเวลาของการที่แบบ ตัวคุณใช้สติปัญญาในการไตร่ตรอง อืม เป็นไพ่ของภูมิปัญญา เป็นไพ่ของสติปัญญานะ ใบเนี้ย เฟิร์สรู้สึกว่าอาจจะเป็นไพ่ของการหยุดพักก็ได้ หยุดพัก หยุดนิ่ง ชะงัก ช่วงแบบเหมือนเขาเรียกอะไร ช่วงเวลาที่จะต้องหยุดมาไตร่ตรองเพื่อบางสิ่งบางอย่างนะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่คุณแบบตระหนักรู้ก็ได้ ตระหนักรู้ในตนเอง กลับมาคิด กลับมาไตร่ตรองมากขึ้นในชีวิต ว้าว แล้วก็ Three of Cups เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริงๆ ความอุดมสมบูรณ์เนี่ย มี มี keyword abundance ขึ้นมานะคะ มันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ การเฉลิมฉลองเกิดขึ้นก็ได้ มีความสุขเจอกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้เจอแบบเรื่องราวที่แบบมันจะต้องเปลี่ยนแปลง หรือมันจะต้องตัดสินใจ หรือมันจะต้องจบอะไรใดๆทั้งสิ้น เฟิร์นรู้สึกว่าเหตุการณ์ต่อต่อมาเนี่ย มันคือความสุขที่คุณจะได้รับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยแบบเหมือนเฟิร์นรู้สึกว่ามันจะมีการแบบที่คุณได้มีการไตร่ตรองหรือทบทวนตัวเองมากขึ้น อืม กลับมาตระหนักรู้หรือตื่นรู้ก็ได้ ใบนี้มันหมายถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ แป๊บนึงนะคะทุกคน โอเค มาต่อกันค่ะ แล้วก็ Five of Wands นะคะ Five of Wands เหรอ เฟิร์นรู้สึกว่า มันตอนแรกมันอาจจะหนักหน่วงเนาะ เนื่องจากอาจจะมีการต่อสู้กับตัวเองก็ได้ ต่อสู้กับความคิด ต่อสู้กับสิ่งที่มันเจออะ อืม นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นลองขยายเพิ่มสิ อ่า ห้าห้ามาเลยอะ ห้า ห้าไม้เท้า แล้วก็ ห้าเหรียญ อืม เหมือนก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอ แบบเหตุการณ์ที่มันดูยากลำบากก็ได้ รู้สึกว่าแบบเออมันจะไปยังทางไหนดี รู้สึกมันมันเหมือนแบบมันยากเย็นเหลือเกินเหตุการณ์นี้จะเอายังไงดีแบบจนจนกระทั่งคุณอาจหลายๆหลายๆพลังงานก็ได้นะคะในอดีตอันนี้เฟิร์สพูดถึงอดีตเนาะหลายๆพลังงานอาจจะเลือกที่จะแบบเออยอมจำนนแล้วก็ตัดสินใจจบอะแต่บางพลังงานที่ยังเจออยู่ในแบบอยู่ในเวที่กำลังจะตัดสินใจอะอืมเฟิร์สคิดว่ามันก็แลมันมันคือมันมีความรู้สึกที่มันดูดูยากพอสมควรดูสับสนดูขัดแย้งพอสมควรแต่ว่าเนี่ยเหมือนไพ่มา confirm นะถ้าสมมติว่าตัวคุณอะอยู่ในช่วงระหว่างที่แบบกำลังจะตัดสินใจหรือจบอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปลี่ยนแปลงอะขอให้เชื่อมั่นว่าเอ่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันจะนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมออะไรที่คุณสูญเสียไปอ่ะคุณจะได้กลับมาทดแทนแน่นอนอย่าไปเสียดายกับอะไรที่มันกำลังจะจบหรือมันกำลังจะแบบเสียไปนะคะปล่อยแบบเหมือนมันต้องปล่อยก่อนอ่ะจุดๆเนี้ยอืมนะคะ ว้าว Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงจริงๆ Death ไม่พอ Wheel of Fortune ขึ้นมาอีก Turning Point สุดๆ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเลย ที่จะนำคุณไปสู่ความสุขอืมประตูบานใหม่มันเปิดขึ้นแล้วนะคะ ถ้าตอนนี้ใครอยู่ในช่วงจังหวะที่คุณกำลังจะจัดตัดสินใจที่จะจบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะอืมนะคะ จงหนักแน่นเลยอ่ะเฟิร์สรู้สึกว่าต้องใช้ความหนักแน่นมาก ไม่ว่ามันจะดูยากมากแค่ไหนขอให้คุณแบบ แบบ ฮึดไว้อะค่ะ แล้วก็ให้ให้เหมือนเข้าใจเข้าใจไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราไม่สามารถยึดอะไรได้เลย อืมนะคะ จากที่เฟิร์สดูไพ่เนาะมันอาจจะมีความแบบคุณอาจจะมีความแบบสับสนกันในตัวเองอะเออมีความขัดแย้งแบบอยู่ในตัวเองบ้างว่าจะอะไรยังไงดีก็ค่อยๆแกะไปค่ะ ค่อยๆแกะเออแบบถ้าเกิดว่าเหมือนมันสับสนมากๆอะใช้เวลาอยู่กับตัวเองทบทวนทบทวนไตร่ตรองดูดีๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะแกะได้เองไอ้ไอ้จังหวะที่แบบเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้หรือว่าสิ่งที่คุณเจออยู่ตอนเนี้ยนะคะ เดี๋ยวมันจะถูกแบบเขาเรียกอะไรมันจะกระจ่างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ Two of Wands นะคะ แล้วก็ Seven of Pentacles ใต้สำรับเป็นอะไร สิบไม้เท้า อืม เฟิร์สรู้สึก เฟิร์สได้ยิน ไม่ใช่รู้สึก เฟิร์สได้ยินในขึ้นมาในหัวว่าแบบแบกทำไม แบกไว้ทำไม อะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบบาง บางสิ่งบางอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องแบกไว้ ทุกความรู้สึก ทุกอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ หรืออารมณ์ต่างๆ ที่มันเก็บกักซ่อนอยู่ข้างในอะค่ะ เพราะทุกๆสิ่งล้วนแล้วไม่ใช่ของเราเลย เป็นของโลกทั้งหมดเลย จะยึดไว้ทำไม ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่าเป็นทุกข์ หรือว่ารู้สึกว่ามันยาก รู้สึกว่ามันแบก รู้สึกว่ามันเหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่างอะ อืม ถึงเวลาจะต้องปล่อยนะคะ ถ้าใครอยู่ในพลังงานนี้ แต่ว่า เฟิร์ส เฟิร์ส เอ่อ เนี่ย แบบมันเหมือนมีการแบบแบกไว้ยึดไว้เฟิร์สรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรเหมือนแบบปล่อยให้มันเป็นไปตาม ปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตาเหรอเฟิร์สไม่รู้ว่าจะเรียกแบบนี้ดีไหมปล่อยให้มันแบบปล่อย flow อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้นกับเราไปเลยอะค่ะแบบอะไรก็ตามแบบขอให้คุณแบบรู้ให้ทันเอ่อมีสติสติเนี่ยสำคัญมากๆเลยอะสำหรับทุกๆเรื่องเลยนะคะแล้วก็ สองไม้เท้าเหรอสองไม้เท้า energy ในช่วงนี้หลายๆคนอาจจะกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอืมอืมแล้วก็ไพ่แบบบอกว่าให้ใจเย็นๆอืมใจเย็นๆ เฟิร์นไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะพลังงานแต่ทำไมมาอ่านแบบนี้มันไหลเองนะทุกคนโอเค เหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างแบบยิ่งไปเร่งมันอะเออไม่ต้องเร่งมันอืมบางอย่างมันเหนือการควบคุมของตัวคุณนะคะเหมือนบางสิ่งบางอย่างถ้าปล่อยได้อืมให้ปล่อยนะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองแล้วก็เอ่อ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอืมค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบ อืมอันนี้อาจจะเป็นสารจากเบื้องบนเลยก็ได้นะเฟิร์นรู้สึกว่าทั้งอ่านพลังงานไปด้วยแล้วก็เป็นคำแนะนำไปด้วยอ่ะอืมหลายๆคนอ่ะเหมือนกำลังแบกบางสิ่งบางอย่างไว้อ่ะแบกไว้แบบแบกไว้คนเดียวทั้งๆที่แบบลองปล่อยดูอ่ะอะไรที่แบบเหมือนมันควบคุมไม่ได้ อะไรที่ควบคุมไม่ได้อะไรที่มันยื้อไม่ได้หรือมันเป็นปัญหามานานแล้วหรือมันคาราคาซังอะค่ะลองปล่อยดูนะถ้ามันหนักนะคะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเฟิร์สจะเปิดไพ่ยานโลกเพิ่มเติมเนาะ ถ้าเกิดว่าเฟิร์สแบบพูดแบบก้าวล่วงท่านใดไปขออภัยด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเบื้องบนอยากจะสื่อสารอะไรจากคุณ กับคุณ ใบแรกค่ะอโหสิกรรมเออ ชัดเจนแจ่มแจ้งเคลียร์พลังงานนะใบเนี้ยมันเฟิร์สมองว่าแบบการอโหสิกรรมเนี่ยมันเป็นการเคลียร์พลังงานอะไรก่อนหน้านี้ที่เรารู้สึกว่ามันฉุดรั้งเราไว้บางทีอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของแบบอะไรที่เราฝังไว้ก็ได้อะไรที่เรายึดอะไรที่เราแบกไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอาจจะเป็นในเรื่องของการเงินความรักหรือการที่เราเคยโดนกระทำไม่ดีโดนว่าร้ายหรืออะไรก็ตามแบบเฟิร์สเฟิร์สแบบ อธิบายหมดไม่ไม่เอ้ย อธิบายไม่ถูกอะมันมีหลายอย่างมากเลยอะอืมนะคะแบบถ้าเกิดว่าเรายังมีอะไรที่ติดใจอยู่อะอืมอโหสิกรรมให้ให้อภัยแม้กระทั่งตนเองก็ตามที่เคยทำผิดพลาดอะค่ะค่อยๆปลดเปลื้องอะไรที่เราแบบแบกไว้เก็บไว้นะคะเคลียร์เหมือนแบบประมาณว่าเคลียร์จิตเคลียร์ใจของเราอะค่ะทุกคนอืมมันจะได้ไม่หนักด้วยแล้วเราจะเป็นอิสระ รวยจ้า เออ อะ ต้องให้เขาแหละ เออ คน เขาเรียกอะไรอะ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ต้องให้เขาค่ะ คุณมีดวงที่แบบประสบความสำเร็จนะ อืม ร่ำรวย ถ้าก่อนหน้านี้เจอเรื่องอะไรที่มันยากอะ คุณสามารถสร้างใหม่ได้ เริ่มใหม่ได้ทั้งสิ้น อืม นะคะ หนึ่งเลยอะ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณจะสำเร็จด้วยทั้งทางโลกและทางธรรม แต่จริงๆอะ ถ้า ถ้าให้เฟิร์สแบบแปลจากหน้าไพ่นะ เฟิร์สรู้สึกว่าไพ่อยากให้ balance ทั้งสองสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นทางธรรมและทางโลกอะ อืม ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามเนาะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเลยคือการแบบฝึกจิต ฝึกจิตแล้วก็ เอ่อ ฝึกจิตเพื่อไม่ให้ไหลอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาที่ไม่ให้หลงไปกับกิเลสอะ อืม เฟิร์สขอพูดไปในแนวทางแบบพุทธแล้วกันเนาะ เฟิร์สไม่รู้ว่ามีแบบใครที่ศาสนาไหนหรือ เอ่อ นับถืออะไรที่เข้ามาบ้าง แต่ว่า ใน ใน way ที่เฟิร์สเข้าใจละกัน เฟิร์สจะได้อธิบายถูกก็คือในเรื่องของการฝึกจิตหรือดูใจเราเนี่ยแหละ มันสำคัญต่อมนุษย์ทุกคนเลยอะ มันเหมือนแบบ เวลาที่มีปัญหาอะไรเข้ามา เรื่องอะไรเข้ามา เราจะได้ไม่ไหล เราจะได้ไม่เครียด เราจะได้ไม่เป็นทุกข์ เราจะได้ไม่กลัวกับอะไรทั้งสิ้นน่ะ อืม เมื่อไหร่ที่เราจิตใจเราเริ่มแข็งแกร่งอ่ะ มันถึงต้องฝึกจิตไงคะ ถึงแบบเดี๋ยวนี้ ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบสนใจในเรื่องเนี้ยมากๆอ่ะ มันจะมีอะไรเด้งเข้ามา เด้งเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ จิตใจ จิตวิญญาณ หรือธรรมะ หรืออะไรต่างๆอ่ะ จะชอบเด้งเข้ามาของเฟิร์สอ่ะ เริ่มเด้งเข้ามาขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรกอ่ะเฟิร์สก็แบบไปศึกษาเรื่องจิตวิญญาณใช่ไหม แต่สักพักนึงอ่ะ อยู่ดีๆเฟิร์สก็แบบโดนกลับมาที่แบบการฝึกดูจิตอ่ะ ดูกายและใจของตนเองอ่ะ ทุกคนแบบดั้งเดิมธรรมดานี่แหละ อืม เฟิร์สรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันแบบธรรมชาติที่สุดแล้ว เออ เหมือนแบบจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปศึกษาหรือไปหาธรรมะจากไหนเลยอะ ธรรมะมันอยู่ในตัวเราทั้งสิ้นอะ ทุกคนกลับมาศึกษาดูใจแล้วก็ดูแบบดูกายดูใจเราอะ อืม มันจะดีกว่า ก็ให้ balance แล้วกันเนาะ ระหว่างทางโลกแล้วก็ทางธรรมไปด้วย แต่ดวงรวยค่ะ เออ ดวงรวย ขอขยายเพิ่มหน่อยค่ะ เบื้องบนอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในวันนี้คะ คุณงามความดี เออ มันเลิศเว้ย เลิศที่สุด อืม เฟิร์ส มี เมื่อกี้มองภาพนี้ใช่ไหม แล้วเฟิร์สรู้สึก มันมีความรู้สึกเด้งขึ้นมาว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรวย รวยแบบรวยแบบน้ำใจ เรียกว่ารวยน้ำใจอะ รวยน้ำใจกับรวยภายนอกอะ เหมือนแบบเราต้องแบบเต็มก่อนอะ สมมุติว่าอะ อย่างเช่นเราจะหวังดีหรือ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มอบกำลังใจหรือสิ่งดีๆให้กับใครอะ ตัวเราอะก็ต้องแบบมีสิ่งนั้นให้เต็มเปี่ยมเหมือนกัน บางทีอะเราไม่ต้องแบบไปอะไรให้ใครเลยอะ เราแค่เป็นของเราอะ เราแค่แบบอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น เรายิ่งรักตัวเองมากๆ เราเมตตาต่อตนเองมากๆ เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ ทำกับตัวเองอะไรยังไงอะ อืม พลังงานเหล่านั้นอะ มันจะส่งต่อให้กับผู้คนโดยที่แบบ โดยที่เราไม่ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมายเลย เออ มันเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ แล้วตัวคุณอะเหมือนแบบเบื้องบนแบบเขาเรียกอะไร เอ่อ เบื้องบน สิ่งที่เบื้องบนจะสื่อสารกับคุณคือคุณงามความดีอะ เฟิร์สรู้สึกว่าตัวคุณนะคะ เหมือนแบบ เหมือนให้สร้างความดีเหรอ อืม อ่ะ อ่ะ ขอขยายเพิ่มหน่อย <laughs> พูดไม่ถูก พูดไม่ออก บอกไม่ถูก ยึดเหนี่ยวจิตใจ อ่ะ ต้องมีเนาะ อืม คนเราต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สมมติว่าก่อนหน้านี้เจอเรื่องอะไรมา อืม ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ จะบอกว่าอะไรดีอะ ยิ่งพูดยิ่งงง แต่ละคนก็จะมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ ถ้า ถ้าเกิดว่าไม่มีก็แบบหา แต่เฟิร์สคิดว่าที่ อ่ะ เฟิร์สขอยกตัวอย่างของเฟิร์สแล้วกัน <laughs> ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเฟิร์สก็คือธรรมะนี่แหละ ตอนนี้แหละ ธรรมะแล้วก็การฝึกจิต การทำสมาธิ การทำกรรมฐาน ดูจิตดูใจตนเอง ไม่ว่าจะช่วงเวลาที่ไม่ได้ทำสมาธิก็ตาม อืม ในแต่ละวันอะไรเงี้ย ก็คอยหมั่นแบบสังเกตจิตใจอยู่กับตัวเองให้มากๆ แล้วเราจะไม่สับสน เราจะไม่แบบขัดแย้งกับตัวเอง ของขึ้น ในที่นี้มีใครแบบใจร้อนไหมคะ ช่วงเนี้ย เออ เฟิร์สคิดว่าไอ้การใจร้อนเนี่ย มัน เรา มันจะทำให้เราเห็นจิตเราได้ง่ายมากๆเลย ยิ่งถ้าเราเห็นบ่อยๆ แล้วเรารู้ทัน รู้ทันอารมณ์โกรธ รู้ทัน อารมณ์ร้อนๆของเรามากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย เป็นการฝึกจิตที่ดีอ่ะ เป็นอาหารเขาเรียกอะไร เป็นอาหารของการฝึกจิตที่ดีเลยอ่ะทุกคน เบื้องบนอยากสื่อสารอะไรเพิ่มเติมคะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ก็ได้ค่ะ คิดการใหญ่ หลายๆคนอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะ ในช่วงนี้เขารู้สึกว่าคุณทำได้นะคะ อืม เบื้องบนอยากสื่อสารอะไร ช่วงเวลาสำคัญ เออ เนี่ยแหละ ช่วงเนี้ยแหละ เออ เหมือนแบบให้มา confirm อะไรบางสิ่งบางอย่างกับสิ่งที่คุณคิดก็ได้นะ บางคนมี plan อะไรอยู่ในหัวก็ได้ มี plan ที่จะทำอะ เหมือนไพ่มา confirm ว่าเนี่ยแหละ ช่วงเวลานี้แหละ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ เอ้า ดวงจันทร์ เมื่อกี้เปิดเจอหลุดพ้น ว้าว หลายๆคนมุ่งที่จะหลุดพ้น พ้นทุกข์หรือเปล่า อืม ถ้ายิ่งมุ่งที่จะหลุดพ้นทุกข์ ไม่อยากเป็นทุกข์กับเรื่องเดิมๆแล้วอะ สิ่งที่ อ่า สิ่งที่เราแบบควรจะเข้าใจอะ คือไม่ใช่แบบการที่ไปตามหาความสุขอะ อย่างอื่นมาแทนอะทุกคน มันคือการเคลียร์ที่จิตใจเราเนี่ยแหละ ไม่หนีความทุกข์ที่มันเกิดขึ้น จงมองมันตามความเป็นจริงมากขึ้น ทำความเข้าใจกับตัวเองมากขึ้น ค่อยๆทำตาม เขาเรียกว่าถ้าค่อยๆทำความเข้าใจกับตัวเองไปเรื่อยๆ เราจะเข้าใจธรรมชาติอะ ธรรมะมันก็คือธรรมชาติถูกต้องไหมคะทุกคน อืม แล้วไพ่ดวงจันทร์เฟิร์สคิดว่า เฟิร์สรู้สึกว่าหลายๆคนเป็นคนที่มี sense อะ เป็นคนที่แบบมีสัมผัสพิเศษอยู่แล้ว หรืออะไรแบบทำนองเนี้ยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจง่ายๆ เป็นคนที่มีญาณอย่างรู้ อืม เหมือนแบบระดับแบบเขาเรียกอะไรสติปัญญาของคุณอะ แบบมัน มันแบบ มันแก่กล้าอยู่แล้วอะ อ่ะ ขอ ขอเพิ่มอีกใบหนึ่ง ตระหนี่ถี่เหนียว คืออะไร ขออีกห้าใบแล้วกันนะคะ เบื้องบนอยากสื่อสารอะไรคะ นี่ เดินทางปลอดภัย เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นเนาะ ว่างเปล่า แก้อาถรรพ์ และปลุกเสก ใต้สำรับเป็นดีกว่าเดิม เออ ตระหนี่ถี่เหนียวหรอ เฟิร์สขอเดี๋ยวนะทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะ ไพ่บอกว่า เอ้ย เบื้องบนอยากจะสื่อสารอะไรใช่ไหม ปล่อยวางกับสิ่งของนอกกาย ยิ่งให้ยิ่งได้รับ ปล่อยวางกับหลายๆสิ่งรอบตัวแล้วจะมีความสุขยิ่งขึ้น ว้าว อุ๊ย ทุกคนรู้ไหมว่ามีความตรงกันอยู่นะ กับสิ่งที่เฟิร์สแบบอ่านไพ่ไปตอนแรกอะ เหมือนแบบอะไรที่มันยึดไว้แล้วเราทำให้เราเป็นทุกข์อะ ลองแบบวางลงบ้าง ลองปล่อยวางบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเนี่ยเฟิร์สรู้สึกว่าเรื่องของแบบหนี้สินตอนนี้บางคนที่เจอหนักๆใช่ไหม ขอให้แบบคลายตรงนี้ไปแบบทำได้เท่าที่ทำนะตอนเนี้ยคือแบบอยากให้เขาเรียกอะไรอะ เหมือนแบบยิ่งยิ่งเป็นทุกข์ไปยิ่งเครียดไปจะยิ่งแบบเหมือนเราจะสะสมพลังงานลบตรงเนี้ยอืมขอให้แบบ positive คิดบวกกับกับสิ่งที่เป็นอยู่เจออยู่อะค่ะว่าไม่มีอะไรจะต้องกลัวมันเกิดขึ้นแล้วอะสมมติว่าเราเป็นคนเราเป็นคนที่สมมติว่าคุณมีหนี้จริงๆนะอะณตอนเนี้ยทุกคนมีหนี้แล้วกำลังเครียดเรื่องหนี้อยู่สมมตินะคะบางคนอาจจะไม่ไม่เจอเหตุการณ์นี้ก็ได้ก็คือถ้าสมมติตอนนี้เรามีหนี้เราเป็นคนเราก็เหมือนเรารู้อยู่แก่ใจข้างในอยู่แล้วว่าเราเป็นคนสร้างหนี้เราเป็นคนทำเองสิ่งสิ่งนี้เราเป็นคนเริ่มขึ้นมาเราโทษใครไม่ได้เลยอืมแล้วก็เราเราก็โทษตัวเองไม่ได้ด้วยถึงแม้ว่าอะรอบแรกเราอาจจะโทษไปแล้วอืมเฟิร์สเคยอยู่ในช่วงนี้นะที่เป็นคนแบบสร้างขึ้นมาเองแล้วก็แบบเออตอนแรกแบบทุกข์เป็นทุกข์แล้วเราก็โทษตัวเองแต่นานาจิตตังเอ้ยโทษตัวเองไปแบบ เออรู้สึกผิดร้องไห้สักพักนึงอะแบบ เหมือนเฟิร์สก็ได้แบบเหมือนได้ฝึกฝึกเขาเรียกอะไรอะฝึก ฝึกฝึกจิตเออฝึกจิตแบบคำสอนคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าเหมือนเราคือไม่มีใครที่อยากจะทำผิดไม่มีใครที่อยากจะทำพลาดหรอกบางทีอะเหมือนจิตใจเรามันยังไม่แข็งแรงพอที่จะตัดสินใจอะไรอืมอาจจะตัดสินใจพลาดไปก็ไม่เป็นไรอืมแต่สิ่งที่สำคัญอะอย่าแบบเหมือนไปยึดความรู้สึกนั้นไว้เออให้รู้ตัวพอรู้ตัวแล้วปุ๊บอะไม่ต้องกลัวสิ่งใดเลยอืมอย่าให้ความกลัวมันมาแบบปิดกั้นหรืออะไรก็ตามอะนะคะยิ่งเรากลัวยิ่งเรากังวลไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมานะคะอืมเหมือนให้แก้ให้ตรงจุดแล้วเดี๋ยวแบบพอเราไอ้ความกังวลนั้นคลายอะปัญญามันเกิดอะเดี๋ยวทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายเลยนะคะแล้วก็ใบว่างเปล่าเนี้ยเหมือนไพ่กำลังบอกว่าจริงๆแล้วตัวเรามันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรที่ต้องยึดเลยกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราอืมกายนี้เป็นของโลกเป็นดินมีธาตุประกอบใช่ไหมก็คือดินน้ำลมไฟ อยู่ในร่างกายเราเนี่ย อืม คือก็เป็นของโลก เป็นของพระแม่ธรณี เป็นของพระแม่ไกอา เรายึดอะไรไม่ได้เลย สิ่งของผู้คนเหมือนกัน อืม อันเนี้ยแบบมันก็จะขยายเพิ่มเติมอีก ก็ อืม <laughs> เดี๋ยวเฟิร์สอธิบายมันก็คงจะยาวเนาะ ไม่รู้ว่ามีคนอยากฟังหรือเปล่า มันก็ feel feel แบบว่า เหมือนแบบ ไม่ว่าจะผู้คนหรืออะไรก็ตามอ่ะ อืม ที่แบบเกิดขึ้นกับเราอ่ะ แบบแฟนคนรักหรืออะไรเงี้ย เออ เราแบบ ถ้าเกิดเป็นไปได้อ่ะ คือไม่ต้องแบบเหมือนไปสานต่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบไป ไป ไปแตะต้องใครหรืออะไรเงี้ย อืม ช่างมัน เออ ยิ่งอธิบายยิ่งงงนะคะ ขออภัย โอเค แล้วก็ใบ ใบที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นช่วงที่คุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิตส่วนตัว อืม มากขึ้น ว้าว ใบนี้แบบ เฮ้ย โอเค เก็ตแล้วทุกคน ก็คือว่า เนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เจออะไรกันมาเนี่ย ตัวคุณเองอะ ได้มีการอโหสิกรรมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างอะ แล้วมันเป็นการปลดเปลื้อง อืม กับบางสิ่งบางอย่าง หรือเนี่ย ไพ่บอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางได้ ไม่ยึดกับวัตถุทางโลก หรือไม่ยึดกับอะไรจนมากเกินไปอะ คุณจะมีชีวิตที่เป็นอิสระนะคะอืม แล้วก็เรื่องหนี้สินเนี่ยจะได้ปลดเปลื้องด้วย แล้วจะบอกว่าชีวิตคุณจะดีกว่าเดิมนะ ต่อจากนี้เป็นต้นไป เออ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้เฟิร์สแบบพูดอะไรติดขัดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ คือก็อาจจะมีการสอดแทรกคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมจากไพ่ไปนิดนึง แต่ว่า อืม เฟิร์สคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์แหละ <laughs> โอเค แล้วก็ขอให้เนี่ยคุณมั่นใจนะ เชื่อมั่นนะว่ามันจะดีกว่าเดิม ไม่ว่าก่อนหน้านี้อะไรก็ตามที่คุณเจอมา อืม เฟิร์สรู้สึกว่าความพยายามของคุณน่ะไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะคะอืม เนี่ย ใบนี้มันหมายถึงแบบคุณจะเป็นอิสระใน ในชีวิตส่วนตัวมากขึ้น มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ได้แบบฝึกจิตพัฒนาตนเองหรืออะไรก็ตามมากขึ้นนะคะ ณ ตอนนี้ โอเค อ่ะ มาส่งท้ายด้วยไพ่ข้อความดีกว่า สามแปด จงเชื่อมั่นในตัวเอง โอ้ยเธอเลิศมากค่ะ สาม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  ก้าวแรกเท่านั้นที่ยาก เออ จริงๆ อันนี้เรื่องจริง ไม่ว่าจะเริ่ม ไม่ว่าจะเป็นจุดที่มันจะเริ่มทำอะไรก็ตามอ่ะ ดูเหมือนยาก มันดูมัน มันเหมือนยากจริงๆ แต่พอได้เริ่มเท่านั้นแหละ ทุกคนมันจะจับทางถูกเอง อย่างเช่นเวลาที่เราจะจบกับอะไร เราจะตัดสินใจอะไรจริงๆ ขอให้แบบเชื่อมั่นในตัวเองนะ แบบจงหนักแน่น แล้วก็มั่นคงกับสิ่งที่เราเลือก กับสิ่งที่เราตัดสินใจอ่ะ อืมสองสองเจ็ดเจ็ด เธอดีพอ ว้าว สุดยอด ห้าห้า เธอเก่งกว่าที่เธอคิด ว้าว มีแต่ไพ่แบบ ไพ่ส่งกำลังทั้งนั้นเลยอะ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง คิดมาดีแล้วใช่ไหม หกเก้า ค่ะ ขอพรสิ เอาเลย อธิษฐานในสิ่งที่เธอต้องการเดี๋ยวนี้เลย อธิษฐานเลยจ้ะ สองสามสองสาม ต้องให้ย้ำเรื่องนี้อีกกี่รอบเธอถึงจะยอมทำสักที อ่ะ เรื่องไหนจ๊ะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ถามตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ อ่า อืม ใบเนี้ยเหมือนเป็นคำ คำถามเนี้ย เป็นคำถามเหมือนแบบเรียกสติมากๆเลยอะ ช่วงเวลาที่เฟิร์สสับสนมากๆอะ ก็แบบ หรือเวลาช่วงเวลาที่เฟิร์สแบบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือทำอะไรไปอะไรเงี้ย อืม ก็จะถามตัวเองว่าแบบ ฉันกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย อืม ฉันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย อืม เป็นไพ่แบบ เป็น เป็นคำถามที่เรียกสติมากๆเลยค่ะทุกคน อ่ะ อีกสี่ใบนะคะ วันนี้เปิดเยอะนิดนึง หกศูนย์หกศูนย์ ถ้าเธอไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน อ่า สองสองเก้าเก้า อย่าตัดสินตัวเองและผู้อื่น ใช่ สิ่งที่สำคัญเลย อืม หนึ่งเลยอะ ไม่ควรตัดสินตัวเอง แล้วก็ แปดแปด มันใกล้จะสำเร็จแล้วนะ สุดท้ายนะคะ หนึ่งแปดหนึ่งแปด อย่าสร้างความสับสนให้ตัวเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เฟิร์สขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ บ๊ายบาย